เลยค่ะ
ครับก็สืบเนื่องจากคสช.นะครับได้มีคำสั่งที่ 45/2558 ลงวันที่ 9 ธันวาคม 2558 นะครับให้สำนักงาน ป.ป.ช. ดำเนินการนะครับ เพื่อให้มีการเลือก ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับโดยมีกรรมการ ป.ป.ช. เก่าเนี่ย4ท่านนะครับรวมกับผู้ที่ได้รับความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยให้ดำรงตำแหน่งกรรมการ ป.ป.ช. อีก5ท่านนะครับผมจึงได้มีการจัด ประชุมให้มีการ พบกันระหว่างกรรมการกับผู้ที่ได้รับความเห็นชอบเนี่ยในวันนี้นะครับเวลา 9.00 น.เพื่อที่จะเลือกผู้ใดผู้หนึ่ง ให้ทำหน้าที่ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งในวันนี้เนี่ยได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการก็คือ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเลือกผู้ที่มี อายุสูงสุดนั่นคือทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมชั่วคราวซึ่งในที่ประชุมวันนี้ก็มีท่านปรีชาเลิศกมลมาศกรรมการ ป.ป.ช. มี อายุสูงสุดก็ทำหน้าที่ประธานชั่วคราวแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มีการเลือกนะครับประธานกรรมการ ป.ป.ช. โดยใช้วิธีการลงคะแนนลับท่าน1สิทธิ์1สิทธิ์นะครับโดยวิธีการก็คือให้ ทั้ง9ท่านเนี่ยสมัคร ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ ป.ป.ช. ซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้สมัคร ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ2ท่าน คือท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ และท่านปรีชาเลิศกมลมาศนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลย ให้มีวิธีการลงคะแนน ลับ ทั้ง9ท่านผลการลงคะแนนปรากฏว่าผู้ที่ได้รับความเห็นชอบ นะครับเกินกึ่งหนึ่ง คือท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจนะครับได้คะแนนเสียง เห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ ป.ป.ช. ด้วยคะแนน7-2ครับ ขอบคุณมากครับ ครับครับผมขอบคุณครับครับ วัน